โอ้ my god
แซคเกิดอะไรขึ้น
ไข่แดงมันหล่นครับ
แซคไม่ได้ทอดไข่แดงเลยเหรอครับ แซคทอดไข่ขาวแล้วเอาไข่แดงดิบเนี่ยมาวาง
เขาก็จะแบบทอดไข่ขาวก่อนแล้วพอไข่ขาวเริ่มกรอบแล้วก็ใส่ไข่แดง ถ้าจะทำแบบนั้นก็ต้องสาดน้ำมันใส่ไข่แดงด้วย
ไข่แดงนี่ต้องโดนความร้อนด้วยนะครับ แก้ไขนะครับ
ครับ คิดว่าต้องรอบคอบมากขึ้น
ดูภาพรวมแล้วเหมือนกับว่าไข่แดงเนี่ยไม่โดนความร้อนเลย
ไข่แดงเหมือนแบบดิบๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยมันก็ไม่ใช่อะค่ะ
งั้นมาดูกันก่อนเลยว่าอันไหนที่ไม่ได้คะแนนเชฟจะแยกออกมาก่อนอันนี้คืออันที่1อันนี้คืออันที่2อันนี้คืออันที่3
แตะ ไข่แดงมันพรวดโละตกไปแตะ
ก็เพราะว่าหนูไม่โดนความร้อนไงครับ
ใช่ ใช่ครับก็เลยรู้ว่าจะทำผิดก็เลยเตรียมใจไว้แล้ว
อันนี้คืออันที่4อันนี้อันที่5
อันนี้มัน
อันนี้ไข่ขาวไม่สุกจะเห็นว่าเขาไหลเยิ้มออกมาข้างนอกเลย
ครับ
อันนี้คืออันที่6
ไข่แดงก็ไม่สุก
อันที่พอที่จะเอามาตัดสินได้เหลืออยู่แค่เพียง6ฟอง แต่ ไข่ขาวดิบ ไข่แดงไม่โดนความร้อนนะครับจะเห็นว่าเป็นเมือกอยู่เลย
ไม่อยากมองเลยอะ
อันนี้ก็ไข่ขาวไม่สุกครับยังเป็นน้ำอยู่และไข่แดงไม่โดนความร้อน อันนี้ไข่แดงไม่โดนความร้อนเหมือนกัน ปัญหาของแซกอย่างเดียวเลยครับไข่แดงไม่โดนความร้อน และไข่ขาวก็ไม่กรอบ
เขาจะทำดีกว่านี้ค่ะ ถ้าพี่แซคเขาไม่แยกไข่
เรามาดูกันว่า3ฟองนี้เนี่ยจะใช้ได้บ้างไหม ได้1ครับ อันที่2ไข่แดงเยิ้มครับ อันนี้อันที่3แซกได้3ฟองครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครได้น้อยกว่าเราหรือเปล่า
ขอแสดงความเสียใจกับแซคและคอปเตอร์ครับ
แซค
ครับ
พาน้องถอดผ้ากันเปื้อนไปวางไว้ที่ station ได้เลยค่ะ
ถึงแม้ในวันนี้แซคจะไม่ได้อยู่ในมาสเตอร์เชฟแล้วแซคมาถึงตรงนี้ได้ก็ดีแล้วครับเพราะว่าแซคทำเต็มที่แล้วแซคไม่เสียใจแล้วครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya, H group.